ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง EP แปดสิบสอง ตอน หลวงปู่สวง เทวดาฟ้าประทานให้ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน บนได้ไหว้รับ ให้ลาภเรียกทรัพย์เรียกสมบัติ ช่วยปลดเปลื้องทุกข์ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ด้วยมหาบารมี อันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน เรื่องราวของหลวงปู่สวง อริยสงฆ์แห่งทุ่งละลม เป็นที่เล่าขานกันมาหลายชั่วอายุคน ตั้งแต่รุ่นทวด รุ่นปู่ย่าตายาย มาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานว่ามีพระอริยเจ้าองค์หนึ่ง ที่มีอายุยืนยาวหลายร้อยปี ที่ยังคงสภาพเดิม ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ทั้งยังมีปาฏิหาริย์มากมาย ที่เป็นเรื่องเหนือโลก เหนือความคิด เหนือความคาดหมายของมนุษย์ปุถุชนธรรมดา ผู้ที่เคยพบเจอปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง ได้เล่าว่า หลวงปู่สามารถดำน้ำได้นานเป็นเวลาหลายชั่วโมง เดินท่ามกลางสายฝนโดยที่ไม่เปียกปอนเลย สามารถย่นย่อระยะทางที่ไกลๆให้เหลือเพียงแค่ชั่วอึดใจได้ ยังสามารถล่องหนหายตัว แล้วก็แยกกายไปปรากฏตัวได้หลายที่ในเวลาเดียวกัน ทั้งยังช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ให้หายได้อย่างน่าอัศจรรย์ และยังมีเรื่องราวอีกมากมาย หลายต่อหลายเรื่อง ที่เล่ากันไม่รู้จบ ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์พิศวง ในตัวหลวงปู่ทั้งนั้น หลวงปู่สวง จะพยายามสอนให้ทุกคนเลิกยึดตัวตน เข้าหาธรรมที่แท้จริง รู้จักปล่อยวางเป็นหลัก โดยที่หลวงปู่จะไม่พูดออกมาเป็นคำสอนตรงๆ แต่จะสอนผ่านการกระทำของท่านบ้าง หรือคำตอบที่เป็นปริศนา ให้นำไปคิดบ้าง อย่างเช่น หลวงปู่จะไม่เคยบอกใครเลยว่าท่านเป็นใคร อายุเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตาม ด้วยความเป็นปุถุชนคนธรรมดาของเราเราท่านท่าน ก็ยังอยากจะรู้เรื่องราวของหลวงปู่ ว่าหลวงปู่ท่านเป็นใคร มีปาฏิหาริย์อย่างไรบ้าง หลวงปู่สวงท่านเป็นสรณะที่พึ่งของชาวอีสานใต้ โดยเฉพาะชาวสุรินทร์ ชาวศรีสะเกษ และผู้ที่มีความศรัทธาทั้งใกล้ไกล รวมกันแล้วในตอนนี้ น่าจะมีผู้ศรัทธาท่านทั่วประเทศ หากดูจากผู้ที่ติดตามชมช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ก็สามารถตอบได้ว่า น่าจะมีผู้ศรัทธาหลวงปู่ไปทั่วทุกทวีปแล้วก็ว่าได้ ทั้งนี้ก็เพราะว่า อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของหลวงปู่เป็นที่เลื่องลือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการให้โชคลาภ การเมตตาโปรดผู้ลำบาก ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ ไม่ว่าจะในด้านของการเป็นอยู่ การเงิน และอื่นๆมากมาย ศิษยานุศิษย์และผู้ที่ศรัทธาที่ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่สวง ต่างก็มีความสุขกายสุขใจ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม เปรียบดังได้เกิดใหม่ จึงทำให้มีผู้คนมากมาย หวังที่จะได้กราบหลวงปู่สักครั้งหนึ่งในชีวิต เพื่อเป็นบุญวาสนาแก่ตนเอง แต่ก็ต้องมีทั้งคนสมหวังที่ได้เจอ และคนที่ผิดหวัง แต่ก็มิได้ทำให้ความศรัทธาของเขาเหล่านั้นลดลงเลย ส่วนตัวผมแล้วผมเชื่อว่า หากเรามีความศรัทธาเลื่อมใสและเชื่อมั่น ในตัวของหลวงปู่แล้ว แค่เราพนมมือ แล้วตั้งจิตอธิษฐานถึงหลวงปู่ ด้วยใจที่เปี่ยมด้วยความศรัทธา หลวงปู่ผู้เป็นอริยสงฆ์ผู้วิเศษ ผู้มีญาณทิพย์ ท่านย่อมสามารถที่จะรับรู้ได้ถึงเรื่องราว ที่เราได้ตั้งจิตอธิษฐาน หลวงปู่แหวนสุจินโน แห่งวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ ท่านเป็นศิษย์ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต หลวงปู่แหวนได้เล่าว่า ในสมัยที่หลวงปู่แหวนออกเดินธุดงค์ ไปยังภูเขาควาย และในป่าลึกแถบจำปาสักนั้น ท่านเคยได้พบกับโยคี ที่มีอายุหลายร้อยปี นั่งนิ่งจิตดิ่ง อยู่ในฌานสมาบัติ โดยมีต้นโพต้นไทรขึ้นโอบรอบ บางตนก็มีจอมปลวกขึ้นหุ้มตัว บางตนก็มีหินงอกหินย้อยขึ้นตามร่างกาย หลวงปู่แหวนบอกว่า มหาโยคีฤาษีเหล่านี้เป็นอมตะ แต่จิตอยู่ในฌาน บางตนก็ถอดจิต ไปชั้นพรหมโลก ที่เป็นฤาษีโพธิสัตว์ก็มี ท่านเหล่านี้จะมีฤทธิ์มาก แม้กระทั่งการออกโปรดสัตว์ ก็จะใช้อำนาจจิตสลายสิ่งที่ห่อหุ้มร่างกายออก เป็นจุลมหาจุล จากเรื่องราวที่หลวงปู่แหวนเล่า ฟังดูแล้วเหมือนดั่งนิทานปรัมปรา แต่สำหรับชาวอีสานใต้ อย่างจังหวัดสุรินทร์ จังหวัดศรีสะเกษนั้นเขารู้ดีว่า เขามีพระผู้วิเศษ ที่มีวัดปฏิปทา ดุจดังมหาฤาษีโยคี เหมือนที่หลวงปู่แหวนเล่าเอาไว้ไม่มีผิดเพี้ยนเลย นั่นคือ หลวงปู่สวง ผู้วิเศษแห่งภูตะแบง ที่มีบางคนเชื่อว่า หลวงปู่ คือขรัวขี้เถ้า หนึ่งในคณะโลกอุดรที่ร่ำลือกัน ในช่วงระยะเวลาที่หลวงปู่สวง ได้เมตตาโปรดลูกหลานทั้งหลายนั้น หลวงปู่ปฏิบัติตน ละซึ่งทุกอย่าง และยังดำรงจิต เป็นไปตามพระธรรม คำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้ว่าหลวงปู่จะพูดน้อยมาก แต่การกระทำของหลวงปู่สวงนั้น ยิ่งใหญ่กว่าคำพูดเป็นหมื่นเป็นแสนคำหลวงปู่สวง พระผู้หลุดพ้นจากโลก และมีความนึกคิดเหนือปุถุชน ผู้ที่มีจิตเมตตาอย่างไม่มีขีดจำกัด ยังเป็นแสงสว่างให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย หลวงปู่ เป็นที่พึ่งให้กับผู้ที่ยังเวียนว่ายอยู่ ในสังสารวัฏ ผมเองก็เชื่ออย่างยิ่งว่า หลวงปู่สวง เป็นพระผู้อยู่เหนือสมมุติทางโลก เหนือสิ่งทั้งปวง ก่อนจากกัน อย่าลืมช่วยแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตาม และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ